มีลูกติดแล้วรักได้ไหม ถ้าแม่ผัวไม่ยอมรับ ถ้าสามีรักมรดกมากกว่าเรา สุดท้ายผู้หญิงคนนี้จะเลือกใคร สามีหรือลูกที่เธอรักที่สุด นิทานเรื่อง แม่สามีฝรั่ง สัญญาใต้แสงจันทร์ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยา แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำระยิบระยับ ลมพัดเบาๆ กลิ่นน้ำเจ้าพระยาและเสียงเรือหางยาวที่แล่นผ่านทำให้ค่ำคืนนี้อบอุ่นอย่างประหลาด ปีเตอร์ ชายหนุ่มชาวสวีเดนวัย 28 ปี ผิวขาวจัด ดวงตาสีฟ้าอ่อน ยืนจับมือวันนา หญิงไทยวัยเดียวกันที่มีแววตาลึกซึ้งแต่นุ่มนวล วันนากำลังลังเล ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถาม
ฉันมีลูกแล้วนะ คุณแน่ใจเหรอว่าอยากใช้ชีวิตกับฉัน ผู้หญิงอย่างฉันไม่ได้เพียบพร้อม ฉันไม่ได้มาเพื่อหวังอะไรนอกจากความรักที่แท้จริง ปีเตอร์ยิ้มให้เธออย่างมั่นคง เขากุมมือของเธอแน่นขึ้น แล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ ผมรู้ และผมรักคุณเพราะคุณเป็นแบบนี้ ผมไม่ได้รักคุณเพราะคุณไม่มีลูก แต่เพราะคุณคือแม่ที่ดี ถ้าคุณให้โอกาสผม ผมจะดูแลทั้งคุณและลูก เหมือนเขาเป็นลูกของผมเอง วันนานิ่ง น้ำตาซึม เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะมีผู้ชายที่พูดคำนี้ได้กับเธอ ขอบคุณนะปีเตอร์ ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงดี ฉันขอแค่ ขอให้คุณอย่าทิ้งฉันกลางทางก็พอ ปีเตอร์ยิ้มแล้วพยักหน้า ไม่มีทาง คุณคือครอบครัวของผมแล้ววันนา บนสะพานไม้เก่าๆ ใต้แสงจันทร์คืนนั้น หัวใจสองดวงได้เริ่มต้นเดินทางร่วมกัน โดยไม่รู้เลยว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่จะเต็มไปด้วยคำว่าแม่ผัว ที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด รักแท้ไม่ควรมีข้อแม้ แต่โลกแห่งความจริงมักมีเงื่อนไขที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และการเริ่มต้นที่สวยงามที่สุด ก็อาจต้องพิสูจน์มากที่สุดเช่นกัน วันแรกที่วันนาก้าวเท้าลงจากเครื่องบินสู่ประเทศสวีเดน ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอในอากาศ กลิ่นหิมะจางๆ ที่ไม่คุ้นเคยตีเข้าจมูก เธอกำชายเสื้อโค้ทแน่น รู้สึกทั้งตื่นเต้นและประหม่า นี่คือชีวิตใหม่ของฉันหรอ หนาวกว่าที่คิด และเงียบกว่าที่คาด ปีเตอร์ยืนรอรับเธออยู่แล้ว พร้อมรถเข็นและรอยยิ้มที่ยังอบอุ่นเหมือนเดิม เขากระซิบว่า ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรา ที่นี่เงียบ แต่เราจะทำให้มันอบอุ่นด้วยกันนะ เมื่อไปถึงบ้านหลังใหญ่ที่ปีเตอร์เติบโตมา เธอได้พบกับพ่อแม่สามีครั้งแรก แม่สามีอายุ 50 กว่า ผมทองประบ่า แต่งตัวเรียบร้อย ยิ้มอย่างสุภาพ พ่อสามีดูใจดี พูดไม่มากแต่พยักหน้าให้ตลอดเวลา Welcome วันนา แม่สามีพูด Nice to meet you วันนาพูดตอบ ด้วยสำเนียงที่ยังไม่มั่นใจ เธอพยายามใช้ภาษาที่เรียนมาล่วงหน้า ทั้งคำทักทายและการขอบคุณ เธอช่วยล้างจานทำอาหารง่ายๆ และก้มศีรษะเล็กน้อยทุกครั้งที่พูด แม่สามีไม่เคยว่า ไม่เคยแสดงอารมณ์อะไรนอกจากรอยยิ้มบางๆ แต่ในสายตาของเธอมีคำถามเงียบๆซ่อนอยู่ ผู้หญิงไทยคนนี้จะเข้ากับบ้านเราได้ไหม ลูกชายฉันรักจริง หรือเธอมาเพราะต้องการอยู่ยุโรปกันแน่ และที่วันนาไม่รู้คือ ปีเตอร์ยังไม่เคยเล่าให้ครอบครัวฟังว่า เธอมีลูกชายอายุ6 ขวบที่ยังอยู่ไทย วันนาตัดสินใจเก็บเรื่องนั้นไว้ก่อน เธอคิดว่า ขอให้ฉันได้สร้างความประทับใจก่อน ก่อนจะเล่าเรื่องสำคัญ ทุกเช้าเธอตื่นมาทำอาหารเช้าแบบง่ายๆ ช่วยกวาดหิมะออกจากหน้าประตู แม้จะล้มหลายครั้งเพราะไม่ชินรองเท้าบูท เธอฝึกคำศัพท์จากกล่องนม กล่องซีเรียล และโฆษณาในทีวี แต่บางคืนเมื่อปีเตอร์นอนหลับ เธอจะนั่งมองหิมะข้างหน้าต่าง แล้วกระซิบกับตัวเองว่า ลูก แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน บางคนยิ้มให้ แต่ไม่ได้แปลว่ายอมรับ การเริ่มต้นใหม่ในต่างแดน ไม่ได้มีแค่หิมะที่เย็นชา แต่อาจมีหัวใจบางดวงที่ยังไม่ยินดีต้อนรับคุณตั้งแต่แรก
ค่ำวันหนึ่ง ในห้องอาหารที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย โต๊ะไม้โอ๊กยาวกลางห้อง ถูกจัดอย่างเรียบร้อย แม่สามีเป็นคนลงมือทำมันฝรั่งอบเนยกับปลาแซลมอนย่าง พ่อสามีตักไวน์ใส่แก้วบางๆ ส่วนปีเตอร์นั่งหัวโต๊ะกำลังหัวเราะกับเรื่องที่เล่าจากที่ทำงาน วันนายิ้มแย้มอยู่มุมโต๊ะ เธอช่วยจัดจาน เก็บเศษขนมปัง และยกสลัดวางอย่างระมัดระวัง คืนนี้ดูเหมือนจะเป็นอีกค่ำคืนที่สงบ อบอุ่น และเป็นครอบครัว วันนา พูดภาษาเราได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ แม่สามีพูดเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน วันนายิ้มและตอบกลับด้วยความดีใจ ขอบคุณค่ะ หนูฝึกจากทีวีค่ะ โต๊ะอาหารอบอวลด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ พ่อสามีถามเรื่องวัฒนธรรมไทย ส่วนปีเตอร์ก็ช่วยแปลเมื่อวันนาตอบไม่ถนัด แล้วจู่ๆวันนาก็พูดขึ้นด้วยแววตาคาดหวัง อีกปีหนึ่งลูกชายหนูจะตามมาอยู่ด้วยค่ะ หนูอยากให้เขาได้เรียนที่นี่ ได้เติบโตในครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ เงียบ เสียงช้อนกระทบจานเงียบไป แม่สามีชะงัก สีหน้าขึงเครียดเปลี่ยนในพริบตาเธอวางแก้วไวน์ลง และพูดขึ้นอย่างช้าๆ ชัดถ้อยชัดคำ อะไรนะ ลูกชาย หนูมีลูก ลูกของหนูไม่ใช่ลูกของปีเตอร์นี่ ปีเตอร์หันมามองแม่ แม่ใจเย็นก่อน ฟังให้จบก่อน ไม่ นี่มันเรื่องใหญ่นะปีเตอร์ ทำไมไม่เคยบอกแม่เลย เราให้คนแปลกหน้ามาอยู่ในบ้าน ยังจะให้ลูกของเธอมาอีกเหรอ วันนาชะงัก มือที่ถือส้อมค้างอยู่กลางอากาศ หยาดน้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัว พ่อสามีพยายามเปลี่ยนเรื่อง มากินเถอะ อย่าทะเลาะกันเลย แต่บรรยากาศกลับไม่กลับมาอีกเลย ปีเตอร์เอื้อมมือมาจับมือวันนาใต้โต๊ะ ไม่เป็นไรนะ ผมอยู่ตรงนี้ แต่หัวใจของเธอสั่นระรัว นี่คือบ้านฉันจริง ๆ หรือ คำพูดเพียงคำเดียว อาจปลดชนวนสงครามที่หลบซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้ม และในบ้านบางหลัง ความเงียบไม่ได้แปลว่าอบอุ่น แต่อาจซ่อนระเบิดอคติไว้อย่างแนบเนียน ผู้หญิงที่พยายามเป็นคนในบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น ท้องฟ้าสีเทา หิมะโปรยเบาๆอยู่ข้างนอก วันนาตื่นก่อนทุกคนเหมือนเคย เธอห่มผ้าหนาเดินลงครัวอย่างเงียบๆ ชงโกโก้ให้ตัวเอง แล้วเริ่มหยิบไม้กวาดออกมา หลังอาหารเช้า เธอล้างจานทุกใบ จากนั้นก็เดินไปหยิบตะกร้าผ้าของแม่สามี ที่วางไว้ตรงบันไดชั้นสอง ตะกร้านั้นหนัก แต่เธอถือไว้แน่นด้วยความตั้งใจ เธอคิดในใจ หนูอยากให้แม่เห็นว่าหนูไม่ใช่คนเกาะกิน หนูดูแลบ้านนี้ได้ หนูมีน้ำใจ หนูเป็นคนดี แม่สามีกำลังยืนพับผ้าอยู่หน้าห้องซักรีด เมื่อเห็นวันนาเดินเข้ามาพร้อมตะกร้าผ้า เธอหันมาและพูดขึ้นอย่างน้ำเสียงเย็นเฉียบว่า เธออย่ามายุ่งเรื่องของฉัน วันนาชะงัก รีบยิ้มและตอบกลับเบาๆ ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากช่วย หนูไม่ได้ทำอะไรเยอะอยู่แล้ว แม่สามีพูดแทรกทันที เธอช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ อยู่บ้านฉัน แต่กลับมีแผนจะเอาลูกตัวเองมาอยู่ด้วย ใจคอจะให้ฉันเลี้ยงใครต่อใครทั้งบ้านหรือไง น้ำเสียงนั้นฟังเหมือนเป็นถ้อยคำเฉียบขาด แต่จริงๆแล้วมันคือมีด มีดบางๆที่กรีดใจของวันนาให้ลึกลงเรื่อยๆ วันนานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค้อมศีรษะเล็กน้อย ขอโทษค่ะ เธอหันหลังเดินออกจากห้องอย่างเงียบๆ มือที่จับตะกร้าผ้าแน่น เริ่มสั่น น้ำตาหยดแรกไหลโดยไม่รู้ตัว แต่เธอรีบปาดก่อนมีใครเห็น วันนั้นทั้งวัน เธอไม่พูดกับใครอีกเลย เธอแค่ทำ ทำทุกอย่างที่คนดีพึงทำ แม้รู้ว่าในสายตาบางคู่ จะไม่มีวันเห็นค่าของเธอเลยก็ตาม บางครั้ง ความดีก็ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนใจ คนที่ไม่เคยอยากเปิดใจเลยค่ะ และสำหรับผู้หญิงบางคน ความพยายามเป็นคนในบ้านของเขา อาจไม่มีค่าเท่ากับความเป็นเลือดเนื้อของครอบครัวเขาเอง
ค่ำวันหนึ่ง หลังจากมื้อเย็นที่เต็มไปด้วยความอึดอัด วันนานั่งเงียบอยู่บนโซฟาตัวเล็กในห้องของเธอกับปีเตอร์ เธอถือถ้วยชาร้อนในมือ แต่ความรู้สึกภายในกลับเย็นเยียบกว่าลมข้างนอก ปีเตอร์กำลังอ่านเอกสารงาน ไม่ได้สังเกตแววตาอ่อนล้าของภรรยา วันนาเอ่ยขึ้นเบาๆ ปีเตอร์ เราย้ายออกไปอยู่กันสองคนดีไหม หนูไม่ได้จะหนี แต่อยากให้เรามีพื้นที่ของเราก่อนที่ลูกชายจะมาอยู่ด้วย บ้านนี้ดูแลดี แต่หัวใจหนูเหนื่อยเหลือเกิน ปีเตอร์นิ่งไปชั่วครู่ เหมือนสมองต้องเลือกคำตอบที่เร็วที่สุด แต่ก็ปลอดภัยที่สุด ไม่ได้นะ พ่อแม่มีผมคนเดียว ถ้าเราย้ายออกไป มันจะเหมือนผมทอดทิ้งพวกเขา บ้านหลังนี้ ที่ดิน รถ และเงินทุกอย่างจะเป็นของผม วันนาชะงัก เธอไม่ได้คาดหวังคำว่ารัก แต่เธอก็ไม่ได้คาดว่าจะได้ยินคำว่าทรัพย์สินก่อนคำว่าเรา แล้วหนูล่ะ หนูเป็นแค่คนที่มาแย่งบ้านหลังนี้จากคุณหรือเปล่า ความสงบของครอบครัว ถูกซื้อไว้ด้วยมรดกงั้นเหรอ ปีเตอร์รีบพูด ไม่ใช่นะวันนา ผมรักคุณ แต่คุณก็รู้ว่าแม่ผมยึดติดกับเรื่องนี้มาก พวกเขาแก่ขึ้นทุกวัน ถ้าผมไม่อยู่ ใครจะดูแลพวกเขา ปีเตอร์นิ่ง ในห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน วันนาวางถ้วยชา หยิบเสื้อคลุมออกไปรับลมเย็นหน้าบ้าน ขณะมองกองหิมะที่ก่อตัวสูงขึ้นทีละนิด ในใจเธอกำลังตั้งคำถามสำคัญว่า ระหว่างฉันกับเงินก้อนนั้น สิ่งที่เขาห่วงมากกว่าคืออะไร บางครั้งเราไม่ได้แพ้ให้คน แต่แพ้ให้สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา แพ้ให้ทรัพย์สมบัติ แพ้ให้ความกลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัว และแพ้ให้ความลังเลของคนที่บอกว่ารัก แต่ไม่กล้าเลือกเราอย่างชัดเจน สวีเดนในช่วงฤดูหนาว ท้องฟ้ามืดเร็ว หิมะตกเบาๆข้างนอก อุณหภูมิภายในบ้านอบอุ่นด้วยฮีเตอร์ แต่หัวใจของวันนากลับหนาวเหน็บ เธอนั่งดูรูปในมือถือ รูปที่มีเธอกับลูกชายที่เมืองไทยกำลังหัวเราะ ขณะกินส้มตำใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน แม่คิดถึงลูกนะลูก อีกไม่นานเราจะได้อยู่ด้วยกัน วันนาตัดสินใจในวันนั้นว่า จะทำอาหารไทยให้ตัวเองกินบ้าง เพื่อปลอบใจตัวเองในบ้านที่เธอเริ่มไม่รู้สึกว่าเป็นของเธอ เธอขอให้ปีเตอร์พาไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชีย วันนาเลือกซื้อทุกอย่างด้วยความตื่นเต้น พริกแห้ง มะนาว กระเทียม ขนมจีน และที่สำคัญที่สุด ปลาร้า หนูอยากทำส้มตำค่ะ หนูไม่ได้กินมานานแล้ว ปีเตอร์ยิ้ม แม้จะไม่คุ้นกลิ่น แต่ก็พยายามเข้าใจ
เมื่อกลับถึงบ้าน วันนาเตรียมของในครัว หยิบครกใบใหม่ที่เพิ่งซื้อมา วางผักเรียงอย่างตั้งใจ เธอใส่พริก กระเทียม มะเขือเทศ น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย แล้วเปิดฝาขวดปลาร้า กลิ่นหอม แบบบ้านเกิด แต่ยังไม่ทันตำคำแรก เสียงแม่สามีก็ดังขึ้นจากประตูครัว โอ้ย นั่นกลิ่นอะไรเหม็นขนาดนี้ นี่มันของเน่าใช่ไหม ใครอนุญาตให้เอามาไว้ในบ้านฉัน วันนาหันไปด้วยความตกใจ หนู ขอโทษค่ะ หนูแค่อยากทำส้มตำไทย ส้มตำ เอาขยะอะไรนี่ไปทิ้งเดี๋ยวนี้ ฉันทนไม่ได้ กลิ่นมันแย่มาก เธอเดินตรงเข้ามา หยิบขวดปลาร้าและครกทั้งใบ เดินพรวดออกไปนอกบ้าน แล้วโยนลงในถังขยะกลางลาน เสียงครืดของครกกระแทกกัน ดังชัดเจน วันนานิ่ง มือของเธอยังจับช้อนที่กำลังจะคนอยู่กลางอากาศ น้ำตาร่วงโดยไม่ทันรู้ตัว ไม่ใช่เพราะส้มตำ ไม่ใช่เพราะปลาร้า แต่เพราะเธอรู้แน่ชัดแล้วว่า ในบ้านหลังนี้ ไม่มีพื้นที่สำหรับวัฒนธรรมของฉัน และถ้าฉันยังเป็นฉัน ฉันคงไม่มีที่ยืนที่นี่เลย ความไม่เข้าใจในวัฒนธรรมอาจไม่ใช่ปัญหา แต่เมื่อมันผสมกับอคติ และการไม่เคารพกัน มันจะกลายเป็นความเกลียดชังที่ฝังรากลึกยิ่งกว่าหิมะในฤดูหนาว
บ่ายวันนั้นหลังเหตุการณ์ในครัวที่ครกส้มตำถูกโยนลงถังขยะ วันนานั่งอยู่ในห้องนอนเล็กๆของเธออย่างเงียบงัน ข้างล่าง บ้านยังคงเงียบ แม่สามีปิดประตูห้องของเธอเสียงดัง พ่อสามีออกไปเจอเพื่อน ส่วนปีเตอร์ยังไม่กลับจากที่ทำงาน วันนาเปิดตู้เสื้อผ้า หยิบเสื้อผ้าทีละชุดพับอย่างเงียบๆ กระเป๋าเดินทางใบเล็กถูกเปิดออก เธอไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน แค่รู้ว่าอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ทุกอย่างที่ฉันพยายามมันไม่เคยพอ แม้แต่แค่จะกินข้าวกับกลิ่นปลาร้ายังเป็นเรื่องรับไม่ได้ แล้วจะมีอะไรของฉันที่บ้านหลังนี้จะยอมรับได้จริง ๆ บ้าง เธอหยิบเสื้อหนาวตัวเก่า สวมรองเท้า หิ้วกระเป๋าเดินทางออกจากบ้านเงียบๆ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครห้าม มีเพียงเสียงลมหนาวที่พัดผ่านใบไม้แห้งหน้าบ้าน ป้ายรถเมล์เล็กๆ ห่างจากบ้านไม่ไกล วันนานั่งลงที่เก้าอี้ไม้เย็นเฉียบ มองถนนสายเปลี่ยวตรงหน้า ข้างเธอคือกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ กับหัวใจที่บอบช้ำเกินจะอธิบาย น้ำตาเริ่มไหล ช้าๆ เธอไม่ได้สะอื้น แค่ปล่อยให้มันไหล ไม่รู้จะโทรหาใคร ไม่รู้จะไปไหน เธอก้มหน้าซุกกับเข่า สูดลมหายใจลึก ขอโทษนะลูก แม่อยากให้หนูมีอนาคต แต่แม่กลับพาตัวเองมาเจอกับความเจ็บปวด และจะให้ลูกมาอยู่ด้วยกันในที่แบบนี้ได้ยังไง เวลาผ่านไปหลายนาที เสียงฝีเท้าเร่งรีบก็ดังเข้ามาใกล้ ปีเตอร์วิ่งมาหยุดตรงหน้าเธอ เหงื่อซึมจากหน้าผาก เขาหอบเล็กน้อย และพูดอย่างตกใจ วันนา คุณมานั่งอยู่ตรงนี้ทำไม กลับบ้านเถอะ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาเธอแดงก่ำ น้ำตายังเกาะขอบแก้ม เธอสบตากับเขานิ่งๆ แล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่ว แต่มั่นคง บ้านนั้น ไม่ใช่บ้านของฉันแล้ว ปีเตอร์นิ่ง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดหัวใจเขาเช่นกัน แต่เขาก็พูดอะไรไม่ออก เพราะแม้แต่เขาเองก็รู้ดีว่า วันนากำลังพูดถึงความจริงที่เขาเองก็เถียงไม่ได้ บางครั้งการเดินออกมาเงียบๆ ไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่เป็นการปกป้องหัวใจสุดท้ายของตนเอง เพราะผู้หญิงที่เจ็บที่สุด มักจะไม่ใช่คนที่ตะโกน แต่คือคนที่เงียบแล้วเลือกเดินออกมาอย่างสง่างาม ค่ำคืนนั้น หลังวันนากลับจากป้ายรถเมล์เธอเดินเข้าบ้านเงียบๆด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป ไม่มีการโวยวาย ไม่มีคำต่อว่า มีเพียงความนิ่งที่เหมือนพายุใหญ่จะมา ปีเตอร์เดินตามเข้ามา เขารู้ว่าวันนาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอดูสงบ แต่เหมือนคนที่เตรียมตัวจะลาจาก เขานั่งลงข้างเธอ พยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก่อนเขาจะได้พูด วันนาก็เอ่ยขึ้นเบาๆ ฉันคิดดีแล้ว ฉันจะกลับไทย ปีเตอร์เบิกตากว้าง อะไรนะ วันนาอย่าเพิ่งตัดสินใจแบบนี้เลย เธอสบตาเขานิ่งๆ ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงสั่น มีแต่คำพูดที่ผ่านการอดกลั้นมานาน ฉันรักคุณนะปีเตอร์ ฉันรู้ว่าคุณก็รักฉันเหมือนกัน แต่ฉันก็รักลูก และฉันไม่มีวันให้ลูกมาอยู่ในบ้านที่ไม่มีใครต้อนรับเขา เด็กคนนั้นไม่ควรถูกเกลียด เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ปีเตอร์เงียบ สายตาหลบต่ำ เขาเคยบอกเธอว่าจะดูแลลูกของเธอเหมือนลูกของตัวเอง แต่เมื่อถึงเวลาเขากลับไม่กล้าแม้แต่จะพาลูกของเธอเข้าบ้าน วันนายิ้มบางๆ ฉันรู้ว่าคุณอยู่ตรงกลาง คุณรักแม่ คุณกลัวเสียบ้านหลังนี้ กลัวเสียมรดก ฉันเข้าใจ เพราะคุณก็คือคนของครอบครัวนี้ แต่ฉันก็เป็นแม่คนเหมือนกัน และแม่คนนี้จะไม่ให้ลูกของตัวเอง โตมาในบ้านที่แม่ต้องอดทนกล้ำกลืนทุกวัน
ปีเตอร์พูดเบาๆ ผมขอโทษ วันนายิ้มเศร้า ไม่เป็นไร คุณไม่ต้องขอโทษ แค่เข้าใจฉันก็พอ เธอลุกขึ้นเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบๆ ปีเตอร์นั่งอยู่คนเดียว กับความรู้สึกที่ไม่สามารถเรียกเธอกลับมาได้อีกแล้ว คนบางคนรักเราจริง แต่เขาไม่เคยเลือกเราจริง และในโลกของความรัก การไม่เลือก ก็เท่ากับการปฏิเสธอย่างชัดเจนที่สุด
เวลาผ่านไป1 ปีหลังจากวันนากลับมาเมืองไทย เธอกลับมาอยู่ในบ้านไม้หลังเก่ากับลูกชาย เปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ หน้าบ้าน แม้ไม่ได้ร่ำรวย แต่ทุกวันของเธอเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูก กับคำสั่งข้าวผัดหมูไม่ใส่ผักจากลูกค้าประจำ ชีวิตที่เธอสร้างเอง ไม่มีอะไรหรูหรา แต่เธอไม่ต้องกล้ำกลืนอีกต่อไป วันหนึ่งไปรษณีย์มาส่งเอกสารจากสวีเดน เอกสารขาวสะอาด หนาเพียงไม่กี่แผ่น ด้านบนเขียนว่า Försäkring av äktenskap Divorce Agreement เป็นเอกสารหย่าที่ปีเตอร์ส่งมาให้เซ็น ไม่มีจดหมายแนบ ไม่มีคำพูดขอโทษ ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงลายเซ็นของเขาที่เขียนไว้ล่วงหน้าแล้ว วันนานั่งเงียบอยู่ตรงโต๊ะไม้หน้าบ้าน ลูกชายหลับอยู่ในห้องหลังเรียนพิเศษ เธอเปิดเอกสารทีละหน้า อ่านช้าๆ ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียงสะอื้น เธอหยิบปากกา ค่อยๆ เขียนชื่อตัวเองอย่างมั่นคงบนเส้นที่เตรียมไว้ วันนา เธอพับกระดาษใส่ซอง และมองไปยังแสงอาทิตย์ที่กำลังตกดิน ลมเย็นพัดใบไม้ปลิวผ่านหน้าบ้าน ทุกอย่างเงียบ แต่ในใจของเธอมันคือเสียงปิดฉากที่ดังที่สุดในชีวิต การจากลาที่ไม่มีเสียง อาจดูเหมือนจบอย่างสงบ แต่ในความสงบนั้นอาจฝังคำถามนับพันที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ และคนที่ไม่พูดอะไร มักจะเจ็บที่สุดเสมอ เวลาผ่านไปเกือบ2 ปีแล้ว หลังจากวันที่วันนากลับจากสวีเดน หลังจากครกส้มตำใบหนึ่งถูกโยนทิ้ง หลังจากหัวใจของเธอแตกละเอียดบนม้านั่งป้ายรถเมล์ในต่างแดน วันนี้เธอยืนยิ้มอยู่หน้าร้านอาหารไทยเล็กๆ ที่ติดป้ายไม้เขียนว่า ข้าวแกงบ้านแม่วันนา โต๊ะไม่มาก แค่4โต๊ะพับ เมนูหลักคือผัดกระเพรา แกงเขียวหวาน ข้าวไข่เจียว และแน่นอน ส้มตำปลาร้าที่เธอไม่ต้องกลัวใครรังเกียจอีกต่อไป เธอใส่ผ้ากันเปื้อนลายแมว ถือครกใบใหม่ที่ลูกชายให้เป็นของขวัญวันเกิด แม่ ผมซื้อให้ครกใบใหม่นะครับ ครกของแม่ต้องอยู่กับบ้านของเรา ไม่ใช่ถูกโยนทิ้งอีกแล้ว
ตอนเย็นหลังร้านปิด วันนานั่งกับลูกชายใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน ลูกชายวางหัวลงบนตักเธอ แล้วถามว่า แม่ แม่เคยเสียใจไหม ที่กลับมาไทย เธอยิ้มและลูบผมเขาเบาๆ แม่เคยรักไพรมาก มากจนคิดว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต แต่วันหนึ่ง แม่เจอทางแยก ทางหนึ่งคือความรัก อีกทางหนึ่งคือความเป็นแม่ และแม่ก็เลือกกลับมา เพราะคนที่แม่รักที่สุด ก็คือลูกของแม่ เด็กชายกอดแม่แน่นขึ้น ผมก็รักแม่ที่สุดเหมือนกันครับ ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นใบมะม่วงอ่อนโชยมาเบาๆ เงาของแม่ลูกทอดยาวไปบนพื้นปูนหน้าบ้าน ไม่มีเสียงผู้ชายคนนั้นอีก ไม่มีครอบครัวฝรั่ง ไม่มีหิมะ ไม่มีบ้านใหญ่ แต่มีเพียงความสงบในหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยเสียสละทุกอย่างเพื่อความรัก แต่สุดท้าย เธอเลือกรักที่ไม่เคยทอดทิ้งเธอเลย แม้แต่วันเดียว ผู้หญิงคนหนึ่งอาจยอมทิ้งความฝัน ยอมอดทน ยอมเป็นคนดีเท่าที่ทำได้เพื่อรักษาความรัก แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง เธอจะรู้ว่า ไม่มีอะไรมีค่ากว่าหัวใจเล็กๆ ที่เรียกเธอว่าแม่